วันนี้ผมก็มี indicator ดีๆนะครับที่มีให้ใช้ฟรีใน TradingView มาแบ่งปันเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว Kc Forex Trading กันนะครับ ต้องบอกว่า indicator ตัวนี้สามารถนำไปเทรดได้ในทุก Time Frame เลยนะครับ วิธีการใช้งานของ indicator ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายมากๆนะครับ ใครก็สามารถเทรดได้นะครับ และก่อนที่เราจะไปเทรดบน TradingView ได้นะครับ เราก็ต้องไปสมัครใช้งาน TradingView ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีจริงในการเทรดใน TradingView นะครับ ผมขอแนะนำ Broker Eightcap เทรดทอง spread ต่ำเฉลี่ยเพียง สิบสอง จุด ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ไม่มี recode ไม่ลด leverage ออกคำสั่งรวดเร็วเพียง ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาที Eightcap เปิดทำการมาแล้วกว่า สิบสี่ ปีนะครับ เป็นโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลีย มีใบอนุญาต เอ ซิก เอฟ ซี เอ และ เอส ซี บี เป็นโบรกเกอร์เจ้าแรกๆนะครับที่สามารถเทรดได้บน TradingView นะครับ แล้วก็ยังสามารถ backtest ได้ย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปีนะครับในกราฟของทองคำอีกด้วยนะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาเงินของนักลงทุนที่ฝากเข้าไปนะครับ ไปฝากไว้ในธนาคาร เอ็น เอ บี ธนาคารแห่งชาติออสเตรเลียนะครับ ฝากถอนขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ เหรียญ สามารถฝากถอนได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที Skrill Neteller Bitcoin Wire Transfer หรือสแกนฝากผ่าน คิว อาร์ Code ธนาคารไทยก็ทำได้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้หรือ add Line Official at eightcap th เขาจะมี support ไทยให้บริการตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ เทรดทองต้อง Eightcap เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ พี่ๆ อยากใช้งาน Broker Eightcap นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ตรง description นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็สมัครได้เลย เมื่อเราสมัครแล้วนะครับ เราก็มาล็อกอินใน TradingView ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่หน้าต่างนะครับ คลิกที่โบรกเกอร์ที่เราสมัครมานั่นก็คือโบรกเกอร์ Eightcap นะครับ ผมก็จะล็อกอินด้วยอีเมลที่ผมใช้สมัครโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เขาส่งให้ทางอีเมล หลังจากนั้นก็กดเชื่อมต่อครับ อ่า ตอนนี้เราได้ล็อกอิน TradingView ด้วย Eightcap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงมุมซ้ายนี้นะครับ ตรง Account เราสามารถเลือกบัญชีเทรดเราได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหลายบัญชีเราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ปิดหน้านี้ลงไปนะครับ เวลาเราจะเข้าเทรดเนี่ยให้คลิกเทรดตรงนี้นะครับ เขาก็จะมี dashboard ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นปุ่ม buy ปุ่ม sell นะครับ หรือจะมาเทรดตรงนี้ก็ได้นะครับ sell หรือ buy ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ชอบปุ่มบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถเอาออกได้เช่นเดียวกัน ก็คลิกขวานะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ มาที่การซื้อขายนะครับ ติ๊กปุ่มซื้อขายออกนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ติ๊กออกไปนะครับ เวลาผมจะเทรดเนี่ยผมจะคลิกตรงนี้นะครับ แล้วใช้บริเวณตรงนี้เข้ามาเทรดแทนนะครับ ในส่วนของ Indie ที่เราจะใช้นะครับ เราก็ไปที่ Indicator นะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัว Smooth Trail วี สอง นะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาได้ตามนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับหนึ่งครั้ง ตัว Smooth Trail เนี่ยเขาจะมีกราฟสีแดงนะครับพอตให้เรา เราจะใช้เป็นโซน Retest ก็ได้นะครับ เมื่อชนสีแดงเรา sell ลงมาเลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้โซนของ Smooth Trail เนี่ยเป็นโซนดู Price Action ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในแต่ละโซนแต่ละโซน อย่างจุดนี้นะครับขึ้นไปชน retest แล้วลงมานะครับ อย่างบริเวณนี้เราก็จะสามารถเก็บกำไรได้ในระยะสั้น เราก็จะสามารถเล่นตามเทรนด์ไปได้นะครับ ถ้าเป็นเงื่อนไขที่ผมใช้เข้าเทรดก็จะรอให้เกิด price action นะครับ ขึ้นมาโซนบริเวณนี้ปิดเป็นแท่งแดงนะครับ แล้วเราก็ sell นะครับ เมื่อเรา sell เนี่ย เอส แอล เราไว้ที่ตรง smooth trail นะครับ ก็คือกรอบสีแดงนะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ หนึ่งต่อสอง โดยประมาณนะครับ นี่ถ้าเราเก็บ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ก็กำไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อขึ้นมาอีกนะครับเราก็ปิดเป็นแท่งแดงแล้วก็ sell เข้าไปอีกนะครับกด Control แล้วก็ดึงมาวางได้เลยนะครับ แล้วก็ sell นะครับ เอส แอล ก็ดึงไปไว้ที่กรอบของ Smooth Trail นะครับ ดึง ที พี มา หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านะครับ มานี้ก็ ที พี ไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกราฟก็วิ่งไปนะครับ มาที่บริเวณนี้ปิดเป็น price action อีกนะครับ ก็สามารถ sell ได้นะครับ ตรงจุดนี้เราจะโดน เอส แอล นะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยลงมาไม่ถึง ที พี หนึ่ง เท่านะครับ บริเวณนี้ก็จะโดนเหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็มีปิดเป็นแดง เราก็ใช้จุดนี้เข้า sell เหมือนกันนะครับปึ๊บนะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ อันนี้ก็ ที พี ไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บริเวณนี้นะครับขึ้นมาแล้วทะลุปิดเป็นแดงนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าบริเวณนี้เราโดน clear เอส แอล โดยแท่งนี้นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นไปทำหางก่อนนะครับ แต่เมื่อขึ้นไปทำหางเสร็จปิดเป็นแดงได้นะครับ เราใช้บริเวณนี้เนี่ยเป็นการเข้า sell ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โดย เอส แอล เนี่ยวางไว้ที่บริเวณ Smooth Trail ก่อนหน้านะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขฝั่ง buy นะครับ เมื่อ Smooth Trail เนี่ยเขาได้โดน Break Out นะครับ กราฟชุดนี้ขึ้นมาทำลาย เขาลงมาย่อที่บริเวณ Smooth Trail กรอบสีฟ้านะครับ มีแดงและเขียวแบบนี้เข้าเงื่อนไขเรานะครับ เราก็เปิด buy ได้เลยนะครับ โดยการที่ buy บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่บริเวณนี้เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ อันนี้ก็ ที พี ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ย่อลงมาอีกนะครับ เราก็ใส่ buy ตรงนี้ได้อีกนะครับ เอส แอล ที่กรอบล่างของ Smooth Trail นะครับ แล้วก็ ที พี หนึ่ง เท่า สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ดูระบบนี้แล้วชอบนะครับ อาจจะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับ เพิ่มระยะ อาร์ อาร์ เขาจะเก่งมากในกราฟที่เป็นเทรนนะครับ ส่วน sideway เนี่ยเราต้องพิจารณาในการเก็บสั้นนะครับ อย่างเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีการ sideway sideway ปิดเป็นแดงนะครับ แล้วกราฟก็ไหลลงมาใช่ไหมครับ ณ จุดนี้นะครับ เราต้องรอให้ปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ เราถึงจะเข้า sell ได้นะครับ สมมุติว่าผมจะเข้า sell บริเวณนี้นะครับ ผมกดเทรดขึ้นมานะครับ แล้วก็ปรับหลอดก่อนนะครับ แล้วผมก็จะ sell นะครับ เมื่อผมคลิก sell นะครับ เราสามารถตั้ง ที พี ตั้ง เอส แอล ได้นะครับ กด sell ลงไปนะครับ ออเดอร์ก็จะขึ้นมานะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีลูกศรชี้ว่าเราเข้าออเดอร์บริเวณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราอยากจะตั้ง เอส แอล ใช่ไหมครับ เราเอาเมาส์มาจิ้มที่บริเวณแถบสีแดงบริเวณนี้นะครับ แล้วคลิกที่ เอส แอล นะครับ แล้วลากขึ้นไปวางในโซน เอส แอล ของเรานะครับ แล้วก็กดประยุกต์นะครับ คลิกที่ ที พี นะครับ เราก็จะวางที่ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็กดประยุกต์อีกทีนึง เราก็จะได้ ที พี เอส แอล ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเราเห็นว่ามันบวกแล้วเราพอใจแล้วนะครับ เราอยากปิดนะครับ เราก็กดปิดตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ปั้งเข้าไป เขาก็จะถามว่าจะปิดไหมนะครับ แล้วก็ปิดสถานะนะครับ เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์ที่เราเข้าก็ถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนใครอยากจะตั้ง buy limit sell limit นะครับ หรือ buy stop sell stop นะครับ เราสามารถใช้ไอ้ตัวนี้ได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากตั้ง sell limit นะครับ ผมก็มาคลิกที่แถบด้านซ้ายมือนะครับ เลือกสถานะซอสนะครับ แล้วก็เอามาตั้งโซนที่ผมจะตั้ง sell limit นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวานะครับ เลือกสร้างคำสั่งแบบ limit นะครับ เมื่อเราเลือกสร้างคำสั่งแบบ limit เนี่ยเขาจะมีแจ้งราคาไว้ให้นะครับ ราคาที่เราจะตั้งนะครับ แล้วก็ lot size นะครับ กดล็อตเข้าไปตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ส่วนความเสี่ยงนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ตรงจุดนี้เลยนะครับ ระยะ ที พี กำไรนะครับ เราก็สามารถตั้งได้ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็กดขายนะครับ ตอนนี้เขาก็จะตั้ง sell limit ให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ ที พี เอส แอล นะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถลบตรงนี้ออกไปได้นะครับ ถ้าเราอยากจะปรับเพิ่มนะครับเราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลากได้เลยนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องมากดเปลี่ยนแปลงออเดอร์นะครับ แบบนี้นะครับ เลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็กดเปลี่ยนแปลงออเดอร์นะครับ เมื่อเราอยาก cancel นะครับ จุดนี้เราก็กากบาททิ้งได้เลยนะครับ โดยที่ออเดอร์นี้ไม่ได้มีการเปิด position ใด ๆ นะครับ ก็ปิดไปนะครับ ในส่วนของจำกัดนะครับ ก็จะเป็นการตั้งราคาแบบ limit นะครับ ก็คือเป็น sell limit buy limit นั่นเอง sell limit คืออะไร sell limit ก็คือการตั้งราคาไว้นะครับ ที่โซนเหนือกราฟ เมื่อกราฟวิ่งไปชนนะครับ สมมุติว่าเราตั้ง sell limit ไว้กราฟวิ่งขึ้นไปชน กราฟเปิดออเดอร์เรา กราฟก็จะเปิดไม้ sell แล้วถ้ากราฟลงมาเราก็จะกำไรนะครับ ในส่วนของ buy limit นะครับ buy limit เราก็ต้องตั้งใต้กราฟนะครับ สมมุติว่าตั้ง buy limit อยู่ด้านล่างนะครับ สีแดงเป็นแถบ เอส แอล สีเขียวเป็นแถบกำไรนะครับ กราฟลงมาเปิด buy limit นะครับ จาก buy limit เปลี่ยนเป็น buy นะครับ ถ้ากราฟวิ่งขึ้นไปในทิศทางที่เราคาดการณ์เราก็จะได้กำไร ในส่วนของ buy stop นะครับ เรามากดที่หยุดนะครับ ถ้ากด buy stop เราจะตั้งไม่เหมือนกับ buy limit นะครับ buy stop เนี่ย เราต้องมาตั้งซื้อที่ด้านบนนะครับ เมื่อกราฟวิ่งมาชนปั้ง แล้วกราฟก็วิ่งขึ้นต่ออย่างนี้นะครับ เราถึงจะได้กำไรนะครับ sell stop ก็เช่นเดียวกันนะครับ sell stop เนี่ย เราต้องตั้งด้านล่างกราฟนะครับ เมื่อกราฟวิ่งมาชนเปิดออเดอร์เรา แล้วกราฟก็วิ่งลงไปชน ที พี เราถึงจะได้กำไรนะครับ ถ้าเราจะเปิดซื้อเลยนะครับ คลิกมาที่ตลาดแล้วกด sell นะครับ ออเดอร์เราก็จะขึ้นมานะครับ สำหรับการ backtest นะครับ เราสามารถ backtest ได้ฟรีผ่าน เอ แคป นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะย่อกราฟให้เล็กลงนะครับ ก็เลื่อนถอยหลังไปนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่โหมดแสดงแท่งชาร์ตแบบเล่นซ้ำนะครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็มาคลิกด้านขวามือนะครับ คลิกที่อัตโนมัตินะครับ เราก็กด play เข้าไปได้เลยนะครับ จุดนี้นะครับ เร็วไปหน่อยนะครับ เข้าไม่ทันนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะเข้า buy ตรงจุดนี้ เอส แอล ที่ low นี้นะครับ กดซื้อเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก เอส แอล นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ คลิก ที พี แล้วก็วางขึ้นไปนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด play มาดูซิว่าเราจะกำไรไหมนะครับ ไม้นี้สำหรับ Smooth Trail วี สอง นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแดนของกำไรนะครับผม แล้วกราฟก็ลงมานะครับ ค่อยๆลงมา ถ้าเกิดทำลายโซนนี้เราต้องคัดออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึง เอส แอล นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลื่อน เอส แอล ของเราขึ้นไปได้เลยนะครับ ไว้ที่โซนนี้นะครับ กราฟก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ อีกนิดเดียวก็ชน ที พี เกือบชน ที พี นะครับเมื่อกี้ นิดเดียวนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็ ที พี ไปได้ ก็ต้องบอกว่าเป็น indicator ที่สะดวกและเรียบง่ายมากๆนะครับ กราฟก็ยังสามารถขึ้นต่อได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเทรดด้วย Smooth Trail แล้วก็การใช้งาน TradingView นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์พูดคุยกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ